แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแล้วนะคะ คนละครึ่งเฟสห้า หกโมงเช้าของวันนี้ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป รัฐบาลเปิดให้ประชาชนลงทะเบียน ยืนยันรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้า รับคนละ แปดร้อย บาท ยี่สิบหกจุดห้า ล้านสิทธิ์ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ประชาชนผู้ที่เคยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสี่สามารถยืนยันสิทธิ์เพื่อเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ประชาชนที่ไม่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสี่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมคนละครึ่งเฟสห้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม สามารถใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากพ้นกำหนดจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะคะ คุณสมบัติประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้านะคะ หนึ่ง ประชาชนที่มีสัญชาติไทย สอง มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันลงทะเบียน สาม มีบัตรประจำตัวประชาชน สี่ ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานข้อมูลกระทรวงการคลัง ณ วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่สาม ห้า ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐ และ หก ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐ หรือฝ่าฝืนมาตรการใดๆของรัฐเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาแล้วนะคะสำหรับคนละครึ่งเฟสห้าเริ่ม หกโมงเช้า เปิดลงทะเบียนและยืนยันสิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้า รับเงินคนละ แปดร้อย บาทกับ ยี่สิบหกจุดห้า ล้านสิทธิ์นะคะ